สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็มาเรียนวิธีการมาเรียน Unreal Engine กันนะครับ มาทำแบบงานกัน วันนี้เราก็จะมาปลูกหญ้านะครับ ไม้พุ่มเตี้ยกันนะครับ ซึ่งพอเราจะเริ่มทำไม้พุ่มเตี้ยเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถ add ไลน์ ไอ ดี นะครับสอบถามมาทางอีเมลก็ได้นะครับ หรือโทรมาก็ได้นะครับ สาย ไอ ดี เนี่ยแอป at sign lvt เก้าแปดหกหนึ่ง u นะครับ แจ้งว่าขอโมเดลต้นไม้พุ่มเตี้ยนะครับ หรือโทรมาหาผมก็ได้นะครับ เพื่อจะได้ ทางที่ดี add ไลน์ก็จะดีนะครับ โอเค เรามาปลูกต้นไม้กันก่อนอื่นเลยเนี่ย เราก็หลังจากที่ผมส่งโมเดลต้นไม้ไปแล้วก็ดาวน์โหลดแล้วเนี่ยก็จะมีหัวข้อ foliage นะครับ ในหัวข้อนี้ซึ่งหัวจะมี สอง หัวข้อ foliage เนี่ยจะเป็นต้นไม้ใหญ่ อยู่ชุดหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นต้นไม้ใหญ่ แต่วันนี้เราจะปลูกต้นไม้พุ่มเตี้ยกันนะครับ และอีกชุดหนึ่งคือ Kit Demo นะครับ ใน Kit Demo ตัวนี้ก็จะมีต้นไม้พุ่มเตี้ยที่เราจะทำกันนะครับ อยู่ใน ก็ก็ copy เข้าไปในรากศัพท์โฟลเดอร์ Content ของ Unreal Engine นะครับ แบบใน Windows Explorer ธรรมดานะครับ Copy เข้าไปเปิดคลิกขวานะครับ คลิกขวาตรง Content นี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ show in show in Explorer นะครับ แล้วก็ Copy ไฟล์ที่ส่งให้เข้าไปใส่ในโฟลเดอร์นะครับ หลังจากนั้นก็ h i j k ที่ Kit Demo จะมีไม้พุ่มเตี้ยนะครับไล่ จะมีหัวข้อ Foliage เช่นกันในหัวข้อ Foliage เนี่ยก็จะเห็นเป็นต้นไม้นะครับ เทคนิคพิเศษในการดูโมเดลนะครับ ซึ่งตอนนี้เราต้องการดูแต่ Static Mesh นะครับ มันไม่มีเฟิร์น นะครับ แล้วก็ไปที่ Foliage นะครับ คลิกที่ตรงคลิกตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเฉพาะ Material นะครับ อันนี้เราก็ไม่เอา remove material ออก ในหัวข้อลูกศรขีด สาม เส้นที่เป็นชี้ลงนะครับ คลิกเข้าไปแล้วก็เลือกเป็น Static Mesh นะครับ เราก็จะได้ต้นไม้พุ่มเตี้ยในลักษณะต่างๆ ให้เราเลือกใช้ เวลาเราจะทำงานนะครับ ไปที่หัวข้อ Foliage นะครับ ต้นไม้ต้นนี้นะครับ ผมได้ใส่ต้นไม้ อันนี้เดี๋ยวผมจะไม่เอาต้นไม้พุ่มใหญ่แล้วกัน นะครับ อันนี้ผมลบออก โอเค ตอนนี้ผมจะใส่ต้นไม้เข้าไปก็คือจะเป็นต้นไม้พุ่มเตี้ยชุดนี้นะครับ โอเค อ่ายกตัวอย่างผมไม่มีตรงนี้เลยนะครับ delete ออกหมดเลย โอเค แล้วผมจะเริ่มต้นใหม่ ผมก็จะไปเอาเฟิร์นหนึ่งกด Control เฟิร์นสองเฟิร์นสาม อ่า มีต้นไม้แซมๆสักต้นหนึ่งสี่ห้าต้นคล้ายๆเดิมนะครับ แล้วก็ไปดูซิจะเอาอะไรใส่เพิ่มไหมอ่าเอาแค่นี้ก่อน แล้วเราก็คลิกซ้ายค้าง drag เข้าไปใส่ใน foliage type นะครับ ก็จะเห็นนะครับ ก็ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไปที่หัวข้อ foliage นะครับ ลักษณะไอคอนอาจจะแตกต่างไประหว่าง ห้าจุดศูนย์ อี เอ นะครับ Early Access กับ ห้าจุดศูนย์จุดหนึ่ง กับ ห้าจุดศูนย์จุดสอง ในไอคอนเขาจะเปลี่ยนไปนะครับ ในที่นี้ผมยังใช้ อ่า Unreal Engine ห้าจุดศูนย์ อี เอ อยู่นะครับ หลังจากนั้นเราไปที่ Foliage add drag ต้นไม้เข้าไปแล้วก็ติ๊กถูกต้นไม้ที่จะใช้ทั้งหมดนะครับ ติ๊กนะครับ เขาติ๊ก แล้วก็กดคลิกคลิกซ้ายทีละอันกด Control นะครับ เพื่อเลือกแล้วมาตั้งค่า Variety เพราะตอนนี้จะเห็นจะมีในเราจะอยู่ในหัวข้อ Paint อัตโนมัตินะครับ เราจะอยู่ในข้อ Paint อัตโนมัติเราก็สามารถ Paint ต้นไม้ใส่ไปได้เลย ตอนนี้ต้นไม้อาจจะยังดูใหญ่ไป หรือเล็กไป แล้วก็อาจจะดูเท่ากันทั้งฟอร์มเลยเนี่ย ผมจะลบออกโดยการกด Shift นะครับ แล้วก็ลบออก โอเค หลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะไปเลือกต้นไม้ ผมก็กดที่ไฮไลท์ทั้งหมดแล้วเราจะสไลด์ลงมาที่บาร์ของ foliage นะครับ จะเห็น scale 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 x ที่เรา paint ไปนี่คือค่าใหญ่เป็นหนึ่งนะครับ อันนี้ไซส์ที่ใหญ่เป็นเป็นไซส์ที่ใหญ่ที่สุดก็คือไซส์หนึ่งซึ่งไซส์หนึ่งนี่โอเคอยู่ทุกอย่างเป็นหนึ่งหมด โอเค แต่ว่าผมอยากให้เกิดอ่า variety uniform เป็นไซส์เล็กสักครึ่งหนึ่งนะครับ ของทั้งสี่ต้นเนี่ยก็จะมีความ variety ของตัวเล็กตัวใหญ่ แล้วสังเกตไว้ที่ตัว paint bar ลูกกลมๆตรงนี้นะครับ เราสามารถกด left bracket หรือ right bracket นะครับ คือบอใบไม้นะครับ หรือลอลิงก็ได้นะครับเนี่ย นี่คือกดบอใบไม้นะครับ นี่กดลอลิงนะครับ right left bracket หรือ right bracket ก็ได้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยผมลบก่อนนะครับ ผมก็จะไป paint นะครับ ต้นไม้ใส่ตรงนี้นะครับ ใส่ตรงใต้ฐานบ้านนะครับ อันนี้ก็กด W A S D เคลื่อนที่เลยนะครับ ก็จะปลูกต้นไม้พุ่มเตี้ย สังเกตว่าทำใน Unreal Engine เนี่ยจะง่ายแล้วก็สวย Real Time มากนะเลยนะครับ Real Time เลยนะครับ ได้ชิ้นงานจริงเลย อันนี้ก็มีปลูกต้นไม้นี้ไว้ก็จะปลูกทับไปตรงนี้ต้นหนึ่งเลยนะครับ นี่ก็อันนี้ก็จะหลบนะครับ ผมจะกด left bracket นะครับ เพื่อลดขนาดลงนะครับ เพื่อจะได้ไม่ไปโดนแผงโซลาร์เซลล์ของบ้านนะครับ บ้านหลังนี้เพื่อนๆที่ทำ Revit ก็อาจจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับ อันนี้ก็นะครับเห็นนะฮะเราก็มาดูข้างล่างนิดนึง ตรงนี้จะปลูกเพิ่มไหมก็ไปสไลด์ paint ไปเลยนะครับ ทุกอย่างเป็น VR Interactive Real Time นะครับสำหรับ Unreal Engine เพื่อนๆสามารถทำงานกันได้อย่างลื่นสะดวกโยทินมากเลยนะครับ ลองดูจริงๆผมผมที่สระน้ำนี่ก็ที่เป็นต้นหินนี่ก็ปลูกได้นะครับเราปลูกต้นไม้ปลูกเฟิร์นเกาะเกาะไปตามโขดหินก็ได้ เพราะว่าสามารถเกาะไปที่โมเดลได้นะครับ ลักษณะนี้อันนี้ก็ปลูกเพิ่มนิดนึง มีเฟิร์นเลื้อยลงไปในน้ำนะครับ ปลูกไปเลย คลิกซ้ายค้างแล้วเลื่อนเมาส์นะครับ ง่ายๆเลยนะครับอ่ามีตรงนี้ด้วยก็เท่ดี ก็อ่าตรงนี้สักชุดหนึ่งนะครับอืมแล้วก็มาปลูกตรงริมสวนทางเดินตรงนี้นิดนึงเพื่อเก็บความสวยงาม เพราะอยากทำให้บ้านร่มรื่นนะครับนี่ก็ที่ที่ที่ลงลานจอดรถมานะครับ ก็ปลูกต้นไม้กันไปเลย ปึ๊บนะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ อือฮึ โอเค หลังจากนั้นก็มาดูวิธีการแก้ไขกันเล็กน้อย เมื่อกี้เราจะลบแล้วกด Shift ได้นะครับ แต่ถ้าเราเราต้องการ select บางอันแล้วเคลื่อนบางตัวเนี่ย ก็คลิกซ้ายไปที่โหมด select นะครับ แล้วก็คลิกไปที่บางอันได้ เพราะขณะนี้เรา select model เอ่อ static mesh ของต้นไม้อยู่ เราก็สามารถเลื่อนเขาได้เป็นตัวๆเลยนะครับ เป็นชิ้นๆเลย ครับ อันนี้ก็เป็นความยอดเยี่ยมของ Unreal Engine Scale ก็ได้นะครับ ดับเบิลยู อี อาร์ นะครับ สเกลต้นไม้นี่ให้ใหญ่ขึ้น ถ้าเพื่อนๆอยากแต่งให้ มันสวยงามมากขึ้น จะเล็กจะใหญ่ แล้วก็ จะเพิ่มต้นไม้อะไรก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบบ้าน ที่เห็นทำ present กันอยู่บ่อยๆอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ โอเค ก็ฝากกันไว้ ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับ ได้นำไปใช้งานกันสำหรับแบบบ้าน ที่เป็น VR Interactive เรามาลอง Simulate ดูกันนิดนึงนะครับ เราลอง Simulate ดูกันนิดนึงนะครับคือข้อ Simulate ครับ กด Play นะครับ อันนี้ก็คือ Simulate ละ โอ้ ผมควรจะออกจากโหมด Foiling ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเครื่องจะค้างนะครับ ไปโหมด Select ธรรมดานะครับ หลังจากนั้นก็ เราก็ไปที่ Simulate นะครับ แค่นั้นเอง อันนี้ก็ อันนี้คือโหมด Simulate นะครับ ยังไม่ได้โหมด Play ที่เป็นแบบว่า VR Interactive คราวนี้เราก็สามารถ เข้าไปเดินดูได้ อันนี้ผมใส่ Animation ให้ พัดลม หมุนไป หน้าขึ้น สังเกตว่าจะมีการผ่องถ่ายของ Shutter Speed อยู่นะครับ เนี่ยนะครับเป็นไงบ้าง
ชีวิตที่คร่ำกลางน้ำเวียนวน
เปิดแผ่นเสียงทิ้งไว้ด้วยนะครับ
ลอยล่องกลางโจรไม่พ้นทนไป
อ่า นี่ก็เปิด
อยู
วิดีโอไว้
่ กับเรือเบื่อใจ พ้องปราณทะเลเร่ไปอยู่ห่างไกลกลางสายช
อันนี้ก็เป็นงานเก่าที่เป็น VR เพื่อนๆดาวน์โหลดได้ที่หน้าเว็บไซต์เลยนะครับ เว็บไซต์อยู่ใต้ลิงก์คอมเมนต์
น
โอเค
มองน้ำตรงหน้าจน
คราวนี้เดี๋ยวเรามาลองมาดูในโหมด Play Game กันบ้างนะครับ หรือว่า Play Application ก็ใน Select Viewport เลย อันนี้ก็ผมใส่เป็น mod ที่สามารถหยิบ Object แล้วปาได้นะครับ อือฮึ นี่ก็คลิกนี้นะครับ จริงๆก็กดเมาส์หมุนหมุนเมาส์กลางนะครับ ก็ซูมเข้าซูมออกได้ แล้วก็ เล็งไปให้ดี แล้วก็คลิกซ้ายก็ปล่อยนะครับ นี่ก็เดินดูได้เลยเป็น Real Time Interactive เดี๋ยวเราไปกระโดดดูต้นไม้นอกบ้านกันนะครับ กดชิปมันจะได้วิ่งนะครับ อันนี้ผมโปรแกรมไว้นะครับ ชิปให้วิ่ง อันนี้ก็ทำเป็นเอ่อ
ชีวิตที่คร่ำกลางน้ำเวียน
ขออภัยครับ เป็นฮอลโลแกรมของบ้านน็อคดาวน์นะครับ เอส เอส เอ House นะครับ ขอบคุณมากที่ให้การสนับสนุนนะครับ
ลอยล่องกลางโจรไม่พ้นทนไป
นี่ก็ นะครับ นี่คือบ้านของ เอส เอส เอ House นะครับ
อยู่กับเรื่องเบื่อใจ
ก็
พ้องรานทะเลเร่ไป
เอ่อ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูต้นไม้ที่เราปลูกไว้นอกบ้านกันครับ
อยู่ห่างไกลกลางสาย
นี่ก็จะเป็นตัว Capture เก่านะครับ ซีนเก่า เป็นกาน้ำก็เราก็มาเดินดูกัน ผมใส่ควันปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยไว้นะครับ เพื่อนๆที่สนใจอยากจะศึกษาเรื่อง VR Interactive ด้วย Unreal Engine นะครับ ก็แอดไลน์ ไอ ดี ข้างต้นวิดีโอคลิปได้นะครับ แล้วก็ติดต่อสอบถามผมโดยตรงนะครับ อาจารย์ยุทธก็ก็จะมีคอร์สสอน Unreal Engine ตั้งแต่เบื้องต้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีพื้นฐาน สาม ดี Max หรือ SketchUp ก็ได้นะครับ เพราะว่า ผมจะเปิดคอร์สสอนอตัว เขียนโมเดลก่อนเพื่อจะได้สร้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบบ้าน อันนี้คือต้นไม้ที่เราสร้างเมื่อครู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรารันเป็นแอปพลิเคชันได้ สามารถสร้างภาพนิ่งได้ทุกจุดเลยนะครับ อันนี้ อ่าเพิ่งปลูกเพิ่งเพิ่งปลูกกันเมื่อกี้เลยปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยเลยนะครับ อ่าเดินดู เรียบร้อยสวยงามมากเป็นโขดหินนะครับ ที่สำคัญคือเป็น VR Real Time เลย ต้นไม้ มีการผ่องถ่ายของ รูรับแสงนะครับ สวยงามมาก โอเคครับ หวังว่าเป็นประโยชน์นะครับสำหรับการปลูกต้นไม้พุ่มเตี้ยลักษณะนี้นะครับ ซึ่งทำใน Unreal Engine จะได้รวดเร็วมาก หวังว่าข้อมูลคงเป็นประโยชน์ แล้วก็มีปัญหาสงสัยอะไรก็เขียนใต้คอมเมนต์มาก็ได้ ทัก ไลน์ ไอ ดี มาก็ได้นะครับสำหรับการเขียนต้นไม้พุ่มเตี้ยในลักษณะนี้เออโมเดลก็เช่นกันนะครับ เพราะว่าผมอ่า Google Drive มีปัญหานิดหน่อย อาจจะต้องส่งให้ทาง WeTransfer นะครับ อาจจะต้อง อ่า แอดไลน์ ไอ ดี แล้วแจ้งอีเมลผมมาครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังกันฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย ถ้ามีประโยชน์ก็ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ